ป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับ วันนี้ก็เอาตัวอย่างการเลี่ยมนะฮะ พระสวยๆนะครับ นี่นะฮะ หลวงพ่อแพรนะครับ ผมสมเด็จแพรนะครับ อนุสรณ์100 ปีเป็นพระหล่อนะครับ วัดพิกุลทองนะครับ เป็นพระหล่อที่สวยมากนะฮะยกขอบยกอะไรแบบ เหมือนล้อแม็กนะฮะเหมือนอารมณ์ประมาณเหรียญล้อแม็กนะครับผมแต่ว่าเป็นทรงรูปไข่นะ สวยมากเลย แต่ว่าไปเลี่ยมแบบนี้เลี่ยมแบบไม่ รู้ว่าไม่แน่ใจว่าเลี่ยมเองหรือเปล่านะครับ ว่าแบบ เลี่ยมแบบเสียของมากเลยนะฮะเสียเลยนะ ต้องเปลี่ยนนะครับ แบบนี้ไม่ไหว เลี่ยมโดนจมูกด้วยเรื่องอ่ะเนี่ยเลี่ยมกดจมูกด้วยนะครับเลี่ยมกดจมูกด้วยนะฮะเนี่ยพลาสติกโดนจมูกนะฮะ ไม่รู้ว่าตอนอัดเนี่ย ตอนกดเนี่ยเอาใช้ไม้ตัดกดหรือว่าเอาเหรียญกด ผมว่าเอาเหรียญกดอีกต่างหากนะครับ ก็ เวลาจะเลี่ยม กันน้ำนะครับก็ต้องเลือกร้านที่แบบมี คุณภาพหน่อยนะครับถ้าเลี่ยมแบบนี้ ผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พระเกิดความเสียหายได้นะฮะเกิดความเสียหายได้นะครับ เนี่ยนะฮะ นี่ ดูนะครับเลี่ยมติดจมูกเลยนะฮะจมูกโดนพลาสติกเลยเนี่ยนะครับ นะฮะผ้าสวยๆก็ต้องนี่ถ้า ไปเข้าไปซื้อตลับใส่ก็ได้นะครับตลับ ปีเนียมตลับเงินนะฮะไม่กี่บาทนะฮะ พอค่าเลี่ยมอ่ะสมัยนี้นะครับ ถ้าเราขี้เกียจรอมันนั่งเขานั่งเลี่ยมอ่ะนะ ก็ซื้อตลับใส่ดีกว่านะครับผมโอเคครับ ผมป๊อดเด็กวัดแก้วครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ